สวัสดีครับ รอบปิดท้ายรายการ อันนี้เจ้าเอเวอเรสต์ครับนะครับ ใส่ล้อ 20 นะครับ -12 นะครับ พร้อมกับใส่คิ้วล้อนะครับ อันนี้คิ้วล้อ 6 นิ้ว เนี่ยสวยงามเลยนะครับนะไม่ล้นแน่นอนครับ100%ล้อก็จะเป็นล้อของคอสมิกนะครับ ตัวนี้-12 กว้าง 10 นะครับ พร้อมกับยางแรปเตอร์ 275 55 20 นะครับ นะหล่อโหดดูดันเลยทีเดียวนะครับ นะใครอยากได้สเต็ปนี้แบบนี้ก็ทักทายกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนจบอีกทีนะครับ เดี๋ยวผมรีวิวตอนจบอีกทีว่าใส่แล้วหล่อแค่ไหน อันนี้ยก 1 นิ้วขึ้น 2 นิ้วนะครับ เราก็ยกให้เรียบร้อย นะครับ อันนี้ติดคิ้วให้เสร็จเลยนะครับ ติดคิ้วให้เสร็จสวยงามเลยทีเดียวนะครับนะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย กับร้าน High End Maxing ครับ High End ออฟโรด นะครับ สุวินทวงศ์22 มีนบุรีนะครับ พร้อมจัดให้เลยเจ้าเอเวอเรสต์พร้อมกับล้อ 20นะล้อคอสมิกนะครับนะกับยางคอสมิก 275 55 20 นะครับ เดี๋ยวมาชมตอนเสร็จแล้วนะครับ ความหล่อความสวยงามสวัสดีครับ